บ้านสมุนไพรสวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสมุนไพรจะมาเสนอสาระสำคัญในการดื่มน้ำเปล่ายังไง ให้น้ำหนักลดได้ถึง สิบ โล จากงานวิจัยพบว่า การดื่มน้ำเปล่าแทนการดื่มน้ำหวานน้ำอัดลม มีโอกาสสูงในการลดน้ำหนัก และคงน้ำหนักนั้นไว้ได้ นั่นก็เพราะโดยปกติน้ำหวานน้ำอัดลม จะมีปริมาณแคลอรี่สูงกว่า ฉะนั้นเมื่อเราทานน้ำเปล่าแทน ก็จะช่วยลดปริมาณแคลอรี่ต่อวันที่ทานลงทันที นอกจากนี้การทานน้ำยังช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญได้ด้วย งานวิจัยพบว่า การทานน้ำ ศูนย์จุดห้า ลิตร หรือครึ่งลิตร ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญเมื่อหยุดนิ่งได้ถึง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง การเผาผลาญนี้ยิ่งมีผลมากขึ้นเมื่อคุณทานน้ำเย็น เนื่องจากร่างกายต้องการใช้พลังงานมากขึ้นในการอุ่นน้ำเย็น ให้เท่ากับอุณหภูมิของร่างกาย น้ำยังช่วยให้คุณอิ่ม โดยงานวิจัยพบว่าการทานน้ำครึ่งชั่วโมงก่อนอาหาร ทำให้คุณทานอาหารได้น้อยลง และงานวิจัยของคนที่มีน้ำหนักมากพบว่า คนที่ทานน้ำ ศูนย์จุดห้า ลิตร ก่อนอาหาร น้ำหนัก ลดน้ำหนักได้มากกว่าบุคคลที่ไม่ทานน้ำถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์